ครับเหลืออยู่ 1 ชุดนะครับ ชุดสี Limited Edition ของ NB 411 นะครับโรบินนะครับ เป็นงานของมาเทนจะมีฝาครอบ เสื้อสูบด้วยนะครับ เป็นสีขาว Limited นะครับ เป็นงานของมาเทนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รวมทั้งถัง NB 410 เป็นถังโค้งมนนะครับ ตรงรุ่นนะครับเอาใส่ 411 ได้เลย เข้ารูปเข้าทรงนะครับ เป็นงานแท้มาเทนนะครับ ตัวนี้เราจะแถมสติกเกอร์ให้ไปนะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ จะเอาชุดนี้นะครับ เหลือชุดสุดท้ายนะครับ จะเอาชุดสีขาวหรือว่าจะแยกถังหรือว่าจะทั้งชุดทั้งหมดทักมาได้เลยนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราคุยกันในข้อความนะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ Limited นะครับ สีขาวนะครับ มาเทนแท้นะครับสวัสดีครับ